พอไหมครับ
ไม่ต้องแตะ ไม่ต้องแตะไม่ต้องแตะ
คุณหมอคะเรื่องการใช้สมุนไพรกับโรคไตอะค่ะสมุนไพรสามารถช่วยได้ไหมหรือว่ามีผลกระทบที่มากกว่าเดิม
ครับสำหรับในปัจจุบันเนี่ยอาจจะเคยได้ยินทั้งสมุนไพรไทยสมุนไพรจีนว่าสามารถช่วยรักษาหรือว่าชะลอโรคไตได้ซึ่งอันนี้ไม่เป็นความจริงนะครับปัจจุบันยังไม่มีสมุนไพรไม่ว่าจะแผนไหนก็แล้วแต่ที่สามารถช่วยรักษาหรือว่าชะลอการเสื่อมของโรคไตได้สมุนไพรบางอย่างเช่นถั่งเช่าที่เห็นโฆษณากันบ่อยๆเนี่ยมีฤทธิ์ที่ทำให้ไตแย่ลงหรือว่าต้องฟอกไตก่อนเวลาอันควรได้ดังนั้นจึงไม่แนะนำให้ทานสมุนไพรครับ
คุณหมอคะมีอาหารเสริมหรือว่าวิตามินอันไหนบ้างที่สามารถทานได้คะ
มีอาหารเสริมแล้วก็วิตามินหลายชนิดนะครับที่สามารถทานได้ในคนไข้โรคไตทั้งระยะก่อนที่จะฟอกไตแล้วก็ระยะที่ฟอกไตไปแล้วนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็แนะนำให้ขอเอาอาหารเสริมเนี่ยมาให้คุณหมอเขาดูก่อนนะครับคุณหมอโรคไตที่รักษาอยู่ด้วยเพราะว่าอาหารเสริมหลายๆครั้งเนี่ยมันเอาไว้สำหรับรักษาโรคอื่นนะครับพอเอามาทานในคนไข้โรคไตเนี่ยอาจจะทำให้โรคไตแย่ลงได้ ดังนั้นก็แนะนำให้ปรึกษากับคุณหมอก่อนทุกครั้งที่จะทานวิตามินหรืออาหารเสริมครับ
คุณหมอคะมียาประเภทไหนบ้างที่ห้ามใช้ในผู้ป่วยโรคไตคะ
ครับก็มียาหลายๆตัวที่คนไข้โรคไตไม่ควรจะทานนะครับเช่นยาแก้ปวดในกลุ่มที่ไม่ใช่พาราเซตามอลนะครับไอบูโพรเฟน นาพ็อกเซน อินโดเมทาซินหรือว่าพอนสแตนซึ่งเป็นยาที่คุณผู้หญิงหลายๆท่านอาจจะใช้เวลามีอาการปวดประจำเดือนนะครับยากลุ่มนี้อยู่ในกลุ่มรวมๆที่เรียกว่า เอ็นเซด นะครับซึ่งเป็นยาแก้ปวดที่มีประสิทธิภาพดีแต่ว่าต้องระมัดระวังในคนไข้โรคไตเพราะว่าอาจจะทำให้ไตทำงานแย่ลงจนถึงขั้นที่ต้องฟอกไตได้ครับส่วนยากลุ่มอื่นๆเนี่ยก็ต้องระมัดระวังในคนไข้โรคไตเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าการทานยาในผู้ป่วยโรคไตเนี่ยอาจจะมีความจำเป็นต้องปรับลดขนาดยาเปลี่ยนตัวยาหรือว่าห้ามทานยาตัวนั้นในกลุ่มคนไข้โรคไตได้นะครับก็แนะนำว่าให้คนไข้ทุกคนเนี่ยนำยาของตัวเองหรือว่ายาที่จะทานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเอามาปรึกษากับคุณหมอก่อนว่าสามารถทานได้หรือไม่เพื่อความปลอดภัยนะครับ